สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กินข้าวเสร็จผมกินต่อพี่จริง
ไอ้เจเลยอัน
กินให้นอกเลย
เอา
เจเลย
วันนี้
พี่ตาลกินไหม
กูโคตรเต็ม
ผมก็อยู่ที่
เอามากินกับผมกันโอเค
กูไหว
บ่อดินครับ
ได้ได้ กินด้วยกัน
วันนี้ไม่ได้กลับบ้านครับเดี๋ยวกินข้าวอยู่นี่แหละ กับทีมงานนี่นี่เห็นไหมนี่
ขอช้อน
จะไปนอนไหนพี่
มีช้อนปะ
ฮะ
ไปนอนไหน
ตอนไหนแต้มน้อย
เอาไปนอนไหนก็เรื่องผมเดี๋ย
ขอช้อนนะครับ
เออได้คุยกับกิ๊กอยู่เลยเห็นคุยกับกิ๊กอยู่
เออ ถามทำไม อืม
เด็ดได้แล้ว
ได้แล้ว
มันเป็นเตือนนะ
ก็นอนนี่แหละจะเป็นนอนไหนนี่
ฮะ
นอนกับทีมงานนี่แหละ
โอ้ฝนตกแน่นอนละคืนนี้ถ้าแกนอนบ่
อ๋อครับครับ
มันไกลเว้ยขี้เกียจขับรถเว้ย มันไกลโพด
ไกลจริงไกลจริงอะนะ
นอนนี่แหละนี่นี่กินข้าวด้วยกันนี่เดี๋ยวให้ดูครับกับข้าว
แต่น้ำพริก
อันนี้อะไร
นี่กับข้าว เดี๋ยวให้ดูอู้
มามามาอย่ามาพี่
ดูหมอตาลจะกินข้าวก็ยังส่องแบตไหม
ไม่ได้สองปีเด็ก
ไอเต็ม
ไปส่งส่งไง
ฟังเลยก็แล้ว
เอาเมื่อกี้หมดไปแล้วอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
ส่งไว้
ยัง
ยังเอาหมดแล้วคนหนึ่งเลยคนหนึ่ง
ยัง
ยังไม่ได้เกะ ถ้าเกะเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวดิ
เก็บไปก่อน
เดี๋ยวแล้ว
แต้มเก็บแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จกินต่อ
โอ้ยกินกระเสือกินต่ออีก
กินแล้วนอนเนาะ
เดี๋ยวแล้วแต่ยังเนาะ
นี่ครับ
ยังไม่หมดไม่กินแล้วทำงานเนาะยับเลย
ดูครับ นี่นะครับบรรยากาศ ชีวิต
ทุ่งทุ่ง
การกินอยู่ของรถดำรถบรรทุกครับ อย่างนี้แหละมาดูครับ นี่น้ำพริกอะไรพริกอะไร
ปลาทู
ปลาทูผัดอะไรเนี่ย
ผัดตับ
เครื่องในไก่
ใส่คะน้า
นี่ต้ม
อยู่ในไก่
ขาหมูคากิ
ขาหมูต้มเปื่อย ผัก โอ้ มันขาดน้ำพริกไม่ได้เลยเนาะ อาหารนี่
อาหารหลัก
ต้องปลาทู
อืม มันต้องมีน้ำพริก เนี่ยถ้าให้กินอยู่บ้านไม่อร่อยเด้เชื่อไหม แต่ถ้ากินนอกบ้านนี่อร่อยดิกินในทุ่งนายิ่งอร่อยเลย
นั่น
อืม
ต้องบอกกุ๋ยว่าทำข้าวกินไปตินกินนอกบ้านเด้อจะได้แซ่บ
กินทุ่งนาอร่อยนะ
ไปกินหน้า
พอ
ไปกินสระหลังบ้านทุ่งนาสวนยาง
หน้าบ้านเว้ย หน้าเซนเดียมนะ
อืม
พอใส่ใส่จานแล้วมากินทุ่งนาอย่างเงี้ย
อืมต้องห่อไปกินทุ่งนา ป๊าดเปื่อยขนาดเลยดู
ตุ้มตุ้มสองครั้งเนาะ
เนี่ย
มันเปื้อย
อืม อร่อยมาก ฟังเสียงยำก็รู้แล้ว
โอ้พี่เอ้ยงานเกิดผมไม่ birthday หน่อยนะ
หืม
วันไหน
โอ้
เอา
วันนี้บอก
ตาย
ไม่บอก อืม
ไปพี่เดี๋ยวผมพาไป
ไม่มีใครเบิร์ดดง birthday นะวันนี้โอ
ไม่รู้เลย
้
อืม
พูดออกคลิปผิดไหมนี่
ไปไปทำไปสปีด
พี่เดี๋ยวผมพาไปผมตอนผมขามาวันผมเห็นวิบวับเต็มเลย
ไม่ขอขอแค่คำ
เดี๋ยวผมพาไป
เอา
อวยพรพอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวบอกนะ
อืม
ไปสปีดนั่นนะไอ้ไอ้ตะวัน
Happy birthday to you
แดงนะ
เห็นไหม
Happy birthday to you
ขอบครับผมครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ให้พร
เป่าเป่าเลย
อืม
เดี๋ยว
ขอบคุณครับผมครับ
เดี๋ยวก่อน <laughs> ก็ให้มีความสุขนะเออวันเกิด
ครับ ครับผมครับ
อืมวันเกิดขอให้มีความสุข อ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆ
มีตังค์ให้ผมยืมไหม
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อืม
ความสุขของผมคุณ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปลอด
ครับ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
อืมแล้วก็ อ่าอย่าขี้น้อยใจเด้อเวลา
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
<laughs> ไม
เหมือนเดิม่
ไม่ไม่
ก็เหมือนเดิมครับสไตล์ผมแบบนี้
อ่ะขอให้พี่โอวันเกิดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ
ผมครับ
เนาะ
ครับผมครับ
คิดถึงพระคุณพ่อแม่เด้อกว่าจะเลี้ยงเราโตมานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ครับผม ครับครับ
อืมโทรไปหาพ่อแม่ยังนี่
โทรแล้วครับ
โทรได้หรอ
โทรแล้ว
ดูทำอะไรพี่
อืม
โทรไปยืมเงิน
ผมเป็นผมมาผมบล็อกมือ
โทรไปยืมเงิน
โทรไปยืมเงินบ่
ครับ
โอ้ยตายตายตาย
เข้าแล้ว อันนี้สามสิบตีสามเจ็ดบริบูรณ์แล้ว
อุ้ยน้ำพริกขายดีใช่ปะ น้ำพริกขายดีมากเลยอ่ะ อืม เด็กมากอร่อยด้วยนี่ต้องซื้อปลาทูมาไว้เยอะ
อย่ามาเยอะพี่
ๆแล้วมะละกอเนี่ยตำหรือยังเนี่ย
จำชื่อแล้ว
ไม่ มะละกอยังไม่ได้ตำ
พอมาเขานะครับ
มะละกอ ลุงเพียวเข้าออกมันขอแต่หมอ
อืม
อืมหนอ
เขา
เออเอ้าไอ้ขอว่าไง
ยับเลย ครับ
พูดว่าไง
อืม
เออ
อืม
ผมผิดผมพูดผมผิดพูดผมขอโทษ
เออขอหมอเข่าเลยครับเออก็จะตักข้าวออกแล้วแต่หมอเดียว
ผิดพูด ผมผิดพูดผมผิดพูดนะ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้พูดผิดแต่ผิดพูด
ขอเข้าหน่อยครับ
ผมผิดพูด
ก็ขอหมอเข่าพวกพี่แหนงกินมื้ออื่นเหรอ
อร่อยมากเลยโอ้น้ำพริกขายดีว่ะ อืมพี่โอ ตักแกงมาใส่นี่อืม หมดแล้ว
น่าพี่ตั้งน้ำน้ำหนึ่ง
อาบนี่แหละ อาบนี่แหละ
อาบในสระแล้ว
อืม
อาบนี่เนี่ย เนี่ยไปอาบไหนมีที่เดียวที่อาบ
อืม
ศาลาหมู่บ้านเปิดให้ใช้ห้องน้ำเลย
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นเขาเออมีอยู่ห้องน้ำแต่ไม่รู้เขาล็อกไหม
เอ็นบอกอยู่ไอ้นนท์จะไปนะเขาบอกอยู่พี่ ศาลาหมู่บ้านเขาให้ใช้ห้องน้
หืม เนอะ
ำผมจะไปกันนนท์
อืม ใครโทรมาเนาะวันนี้ แซ่บไหมนุ แซ่บปะ
ไปกินหนังดิ
เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ มีสายเขา อือหือกับข้าวอร่อยมากเลยวันนี้
แต้มตัดพี่นี่
ไปดิ
เอาเลยกระดูกอะกระดูกอ่ะ
เอาเลยยกไปทั้งตอนเลย
มันมีตอนเดียวเอง
อืม นั่นแหละเอาไปหมดเลย อืม เอาละ